ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆนะนะ วันนี้มาอีกแล้วครับผมตกปลา บ่อล่างครับผม อี พี ที่สี่ เดี๋ยวมา รอลุ้นครับผมว่าทริปนี้จะเป็นยังไง ขอลงเบ็ดกันครับผม ครับ เดี๋ยวเฮ็ดเต็นท์ครับผมทำที่อยู่ก่อน ไม่ไหวเริ่ม ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ไม่รู้ว่าไหวยังนั่งนั่งแดดได้เนี่ย อยู่เข้า
ที่พักเอ่อที่พักสมบูรณ์แล้วเหลือแต่อาหารได้บัดนี้
อืม มีอะไร
นึกคือทางวางตายที่ไหนกัน
เอา คุณนะอาจารย์
ฮะ ข้างไหนที่ตายอยู่ งานบ่จะวะ
เอา
สายไฟด้วยนะ
เอาแปะฟุ่มด้วยนะ อย่างดึง นั่นยากเลย
เอ้ยมาอีกแล้ว มีซุ่มแล้วมองอยู่อะไรไม่ค่อยเข้ามา
ที่สายงานเลย เฮ้ยแต้มไงวะเอาโชว์หน่อย
โอ้โห
<laughs> แก้ว ว่าได้ต้ม
เจ้ากินข้าวเช้าไปนี่
เนี่ย ว่าได้ต้มนี่ตัวนี้
ใส่น้ำหลายๆ
แม่ สดน้ำ ตกไปไหมที่วัน ตกกับไปไหมบ่
เดียวหมดแล้วนี่
เหนียวอย่าง ของแก่ของแก่ วันที่เขาเขาที่เขาแซ่บ
อย่าไปรบกวนท่านนะ ระบุอย่างเดียว
หลังไฟต้มปลาก่อนพี่นั่ง มากินต้มปลาแล้วกันเด้อ
โอ้โอ้ ไม่ไม่ว่า
มีอยู่ในป่าเนี่ยมันออกมาแน่นอน
นี่ครับนี่ต้มต้มต้ม ยัง
ตัวใหญ่เด้อค่ะ
โอ้ย
แลนไปตั้งไกลอ่ะ
ซาเลียนฟาดแปด
เดี๋ยวเห็นรักกันก่อน
แลนไป
เนี่ยพี่น้อง เมื่อกี้แลนฟาดแปดฟาดเก้าฟาดสิบ
เอาจะเปิดไปสิ
เมืองโตป่า <laughs> แม่นฮะนี่ครับปลาเสานี่ครับผมเดี๋ยวเราไปต้มกิน ต้มกินเที่ยงครับผม
โอ้ยไปแล้วนะ
นี่ยัง
บิดไป
บอกว่าสายมันสั่นไหม
ตายไปน้ำเลย มาถึงเดียว
<laughs> น่ะปลานิ่นสิกินในรังเนี่ยเนี่ยนี่ไงพ่อม
แป๊ดเลยวะ
หวานเค็ม
เอาขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลย เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ เรามาทำเมนูกันครับผม เรามาทำเมนูต้มปลากันครับ ต้มปลากินข้าวปลาแซ่บๆครับผม คือบ่ดังวะ เขาแล้วออกเขาแล้วออก เอาโรโรเตทโรเตท
ลูกเนี่ย
เสียน้ำหมดแล้ว
นึกไม่ยังไง
นอน บุมีปิงที่
เอาละครับท่านผู้ชม
ไป
พอน้ำเดือดเราก็เอาปลาลงไป
ตกสอนที่โก้ก็ได้ดี ไม่กินดีครับ
ต้มปลาต้มปลาพ่อแม่พี่น้องบางปะโอน
โอ้ลงทุน ไกลเลย
หาแง่มาต้มมันกล้วยแรงมัน
หลายอยู่ในห้างมัน ครับ นี่
คาดเจ็ด
ต้มปลา
เอาหมดเลยเจ๊โอ้ดูเท่านั้นเลย
ดึกไปเป๊ะป๊ะเอาแม่ซุปสาย
คาดเลยตัว
มามาครับพี่น้องกี่เขากี่เขา ขึ้นขอปลาครับ
จะบ่มีบวงมานี่
ต้มปลา
ตุ่มปลาบ่มีบวง
นี่ครับบวง บวงเป็นแก้วเรา อืม อ่า หอน
ห่อน
อืม โอเคโอเค มามาสำนีครับผม